มาดูน้องเขาถ่วงน้ำหนักครับ นี่น่าจะเป็นรอบที่2ถ้าจำไม่ผิดครับ ฝึกออกครับมาดูครับ1 กิโลครับ นี่ครับใช้ขวดน้ำกับถุงไงพลาสติกเซเว่นได้กี่ครั้งครับมาดูกันครับ เริ่มเลยครับ1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ไหวไหมไหวไหมก็ได้18ครั้งครับเนี่ยครับก็คือ1กิโลครับได้18ครั้งก็คือผมจะมีเกณฑ์วัดนะครับ เซต2ก็ไปกันเลยครับ พักก็1นาทีครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมจะให้น้องฝึกน้ำหนักเนี่ยครับ1กิโลเนี่ยครับไอ้ขวดน้ำลิตรอ่ะ1ลิตรครับถุงเซเว่นเนี่ยครับหาสายเอวมาเนี่ยแค่นี้ได้แล้ว ผมมองอะไรสร้างกล้ามได้แล้วครับไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายครับ แล้วก็ผมจะให้ก็คือ ให้น้องฝึกน้ำหนักนี้นะ อีก2รอบนะแล้วผมก็จะขยับ ไปประมาณ2ขวด2กิโลครับผมดูก่อนนี่ครับตอนนี้ครับ เพราะว่าเขาสามารถถ่วงน้ำหนักได้ก็คือ1กิโลอ่ะ18ครั้ง เนี่ยครับผมก็จะดูก่อนนะผมจะให้ฝึกน้ำหนักเนี่ยอีกสัก2ครั้งแล้วก็เพิ่มเป็น2กิโลแล้วก็จะดูว่าน้องเซตแรกกับ maximum น้องเท่าไหร่สมมุติว่า maximum น้องก็อยู่ประมาณ12-15เขายังใช้น้ำหนักเดินอยู่เรื่อยๆครับผมจน maximum น้องก็เกินไป15-20อ่ะผมก็จะให้เพิ่มน้ำหนักครับเนี่ยคือวิธีการครับการเพิ่มน้ำหนักครับมันจะมีแบบเชิงลึกๆเยอะครับ เขาคนใหม่นะสำหรับคนใหม่ก็คือเขาให้ฝึกก็คือฝึก endurance ครับความทนทานของกล้ามเนื้อไปก่อนนะครับ ก็เซตเท่าไหร่แล้วเราก็ดูที่ผมเขียนหน้าจอแล้วกันครับ พอดีคุยไป ก็ลืมเซตครับ ก็คือหมดแรงทุกเซตครับพัก1นาทีใส่พัก1นาทีใส่แล้วครับเนี่ยครับเซตต่อไปแล้วครับเนี่ยครับ ก็คือสิ่งที่คนใหม่จะต้องฝึกหนึ่งก็คือท่า compound exercise ครับต้องให้ปลดล็อกครับเนี่ยครับวิดพื้นดึงข้อ squat jump dip อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ สิ่งที่สองที่คนใหม่จะต้องฝึกครับ ก็คือการฝึก endurance ความทนทานของกล้ามเนื้อครับเขาจะฝึกกัน2เดือน3เดือนครับ3เดือนครับฝึกย้ำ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 ในท่าเดิมครับวิดพื้นก็วิดพื้นแค่ย้ำย้ำไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับฝึกกันท่าเป็น10เซตนะครับนี่คือความจริงครับสำหรับคนที่ฝึก bodyweight แล้วรูปร่างไม่เปลี่ยนครับหรือคนที่ออกกำลังกายมารูปร่างยังไม่เปลี่ยนครับเขาฝึกกันท่าละ10เซตนะครับ นี่ผมให้ดูแค่6เซตครับ ก็แล้วแต่ครับก็ปรับโปรแกรมครับผมให้ฝึกก็คือ dip อย่างเดียวเลยครับ1วันก็คือ dip ไปเลยเพราะเวลาน้องไม่พอครับอีกวันต่อไปครับก็คือพรุ่งนี้เราจะมาฝึก วิดพื้นกับ วิดพื้น2ท่ากันนะครับ